สบายดีพราแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยู่ตั้งประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีดังฟังไทยเปอร์สุขุสุคนนะพอดีมีเอฟซีดังฟังลาวเราได้แชร์เรื่องนี้เข้ามาให้นะเพราะว่ายังให้มีการเปลี่ยนแปลงนะยังให้รัฐบาลทะลงไปเบิกยังให้มันไปลดน้ำถนนหนทางให้แน่เพราะบาลลับากหลายในการชันจรเพราะว่ามีน้ยน้อยนังเฮียนเที่ยวไปนงเฮียนนันมันจันทร์วันศุกร์ขนาดนะแทบจะว่าลำบากกิเลนะเพราะว่า ต้องเอาเสื้อสุดนังเฮียนหนะันใส่ในกระเป๋านะและใส่สุดธรรมดาต่างหากเพื่อจะไปเปลี่ยนอยู่ในองเฮียนเวลาไปองเฮียนหันรถแล่นผ่านอันชิฟุ่นหันไงเข้าไปติดเสื้อนะจากสุดนังเฮียนหันกลายเป็นสุดอีกอย่างกับบหุนนะและจากสุดธรรมดาอันกับคิฟุ่นเกาะอยู่ไปห้องเฮียนก็ต้องเปลี่ยนออกมาอีกนะความลําบากนะอัน มันว่ได้เป็นคือพวกมนุษย์ถ้ำทั้งหลายที่ออกมาว่่อนนะโอ้มาเบิง่งไมมาท่ายแมมถนนหนทางมันดีไปเมื่อโดยนะสะดวกสบายไปเมื่อทุกมองลาดยางไปเมื่อทุกมองนะปิดหูปิดตาตัวเองปิดนะปิดโป้ไล่ดอกง่ายโพดนะค่อยมีคลิปวิดีโอไหมพวกแก้วเบิ่งไปเบิ่งคลิปวิดีโอกันะสุดยอดเลยคีฟุน บเห็ดแล้วเลยขีุ้นนี่ยอ้อเป็นตายยังดูนักเหียนเดี๋ยวอดเอดอนอนนอนนักเหียนเลยเดี๋ยวฟตุตกลงมาก็ดีละโอ้ของเนาะแล้วไปเหยียจะบุเนหินตรงทางเลยขีฟุนค่อมลายเก้อสุดยอดเลย ใช่ไหมนะมนุษย์ถ้ำทั้งนายสะดวกสบายไปเมื่อทุกบ่อนมันบ่เขาปูควขคีดไปเบิดทุกมองเห็นบ่นนะลุ่งเฮืองเลืองเลื่อมนะมีทั้งหิมะแดงตกถ้าเป็นประเทศอื่นเขาจะอยู่ในยุกที่ห้าสิบปีนะห้าสิบปีที่แล้วอยู่ในยยานนนะยกนั่แหละนะยคนี่ยุ่งมันทันสมัยถนนควาคีดไปเบิดทุกมองู้แต่สมเซยนี่นแหละนะ คือนี่นะความเดือนห้อนของเด็กน้อยนะ่ะที่เป็นหัวของซานะก้อนเขาจะเป็นหัวของซานั้นะโรคปอดถามหาพวกเขาแล้วนะ่นโรคปอดน่ะนะจะได้พวกเขาขอบพันได้รับไซซาดซัมนะพันได้ให้ในพวกเขาหันหญ่ซัมนะเบิ่งลดถ้นะายังเป็นแบบนี้อยู่สูดดมก็ไปแต่ละมือและคนที่อาศัยอยู่แคมทางอีกว่าเขาจะเดือนห้อนหลายซัาไดน,นะว่าเขาจะได้รับความเดินห้อนหลายไปไนันไดดูดเข้าไปทุกมือเนะ่ะ ถนนทุกเส้นทางซุกนี้มันนาแรงจะเห็นหิมะนี่เต็มไปหมดเลยนะหิมะแดงประเทศอื่นโม,มีเราอันนี้ที่มีหิมะแดงนะเพระาะว่ายุคประเทศอื่นหันเขาใสยุคที่ว่าปู่ถนนหนทางไปเบิร์เรียบร้อยแล้วนะเขาปุป้าป่อยให้มีขี้ฟุนแดงบริเวณให้ประชาชนลำบากปั้นการที่มีผู้นําเขาอ,อยากได้ผู้นําที่ลงมือเฮ็ด ลงมือพัฒนาว่่ได้มีแต่เบ้าเอาแต่เปิดแต่กล่องประสมมาละโม่ใส่กันเล่นนะพัฒนามองนั่นพัฒนามองนี่ไปกู้ยืมเงินประเทศนั่นมายืมเงินประเทศนี่มาข้อก้าวอ้างก็คือเอามาพัฒนาประเทศเอามาพัฒนาถนนหนทางให้ออกแก่การด้วยพัฒนาอนพอยืมมาแล้วก็กร,รับมาการครึ่งนึ่งวัดครึ่งหนึ่ง,ง,งกับที่เดือกอมกันเล่นแล้วก็มาแปลงทางจักจ๊กตักนะนะ ส่วนมนุษย์ทัทั้งหลายหันกะเห็นมากขะแปลงไปน้อยเดียวมาเบื้องลดมาท่ายอ็มแม่นะประเทศเราสะดวกสบายเป็นมาสะดวกสบายขถอะนะสะดวกสบายยังเบิ้งไหมนะความเดินห้องของปัสะสนลนล้วน,วนการที่พีมีผู้นำาขาอ,อยากได้ผู้นำที่มีคมหู้ในเร่อการพัฒนาใส้ใจในการพัฒนานะโมแม่นต่เอามาอ้างแล้วก็มู่ใส่กันเล่นอยู่นั่นนะเพราะเขาบอกไปอีกคนให้คลิปออกมาหันเดียวก็ได้อ่า ออกมาขอโทษนะก็หาอยังไซ่้หยป้ายสีนะพเพื่อนเลยนะอันพวกที่ยอมรับความจริง่าได้อีพวกโตการ์นะคนที่แบบว่ามักสมเซยชีวิตเป็นมักเป็นเวรก็สมเซยนะอันอีพวกมนุษย์ถ้ำทั้งหลายกะสะดวกสบายไปเปิ่มแรวยังดีก็ยุคอันพุ่นนะสู่ยังยู่ในยุคที่ห้าสิบปีอยู่สุบร้อยีออกผ่านเก้าผ่านยุ่งนั่นมาเลยนะประเทศอื่นเขาผ่านนี่เขาผ่านยุ่งนี่มาแล้วเรียบร้อยนะ ทั้งๆท,ที่ให้เขาสัมปทานทรัพยากรทั้งเบิดตทั้งพื้นแผ่นดินภูน้วยใดกันให้เขาเจาะคนคาออกไปนะสุดท้ายเป็นอย่างไรประเทศทุกคือเก้าเน่งน้อยประชนยังได้รับการด้อยพัฒนายังถนนหนทางยังเป็นคุมเป็นบ่อเนี่ยอ,นอ,อกกัน้อจากตัวเมืองเวียงจันทร์นะในตัวเมืองเวียงจันทร์กับพอนะสมควรอยู่นะเขาก็เฮ็ตทางปอยู่น้อยนึง เอาไว้ให้ตัวอันพวกมนุษย์ถ้ำท่างหลายให้เขาโสมเสยให้เขาโย่องโยให้เขาเห็นเท่านั้นแล้วก็เขาโขายองโยนั่นแหละเขาประเทศนางนะคําไต่สี่พันดดมนั้นปรนะเทศอย่างดอกมันบ่ได้สร้างสายอย่างดอกนะมันไ่ได้พัฒนายังนะมันสร้างแต่นิสินไม่ให้นะสร้างความลําบากให้ลูกหลานนะเป็นประเทศอื่นนะถ้ามีรัฐบาลแบบน,นี้นะเขาไล่ละออกแล้วเขาเอาละไว้ดอก อันน,น,น,นี้มีมนุษย์รําทั้งหลายอยู่แบบว่าสมเซยและว่ายยู่มันก็เลยนี่แหละเห็นให้ประเทศเรพัฒนาไปใส่ก็จะเห็นอย่างกระเฮ็ดนะก็เฮนะ็ดโจนในหนึ่งเฮ็ดถนนหนทางในหนึ่งกัส้มเซยพแ่นี่นะและสิ่งที่บอกประโนกับอดทนเดอ้อก้วผ่านไปน้ากันแน,นะนันความเพื่อนนั้นอ่าย่องใช่กันนะความเพื่อนนั้นอยากบอกว่าเป้าหมูประโซเล่นอดทนเดอ้อสู้ไปน้ากันแนนะ สวนอดทนอดทนคือประสูบง่ายไปยู่มงนั่นละให้ปะส่นง่ายเขาไปยู่ในเมืองซะนะหามงดีๆให้ปะสอนอยู่ในเมืองซะแล้วส่วนง่ายออกมายู่มงนั่นสูญจะได้ห่วงประสูญจะอดทนได้คือปะส,ปสนบ่ละนะทุกมือในปะสนเดืนอนหนะ้อนไหนอันนี้นี่ช่วงหน้าเล้งในถ้าเกิดว่าเขาช่วงหน้าฝนบ่เนี่ยช่วงหน้าฝนไปมาสะดวกบอกมาได้สะดวกเราคือคือเก้าต้องเอาเสื้อหันนะสุดนังเฮียนใส้กระเป๋าเราไปเปียโนยงเฮียนคือเก้านะสิิงที่เขาอยากไกล้หัน กะลุนามาแปลงทางปูยางนะลาดยางไปทั่วหรือบอกเอาน้ามาโดหดได้เขาทุกเมื่อนะเขายู่อาศัยติดกถนนหนทางเวลากินเวลานอนเวลาตื่นเนี่ยยู่กับคิฟุ่นทั้งนั้นคิฟฟุนง่ายเข้าไปเฮ็ดให้พวกเขาอันปอดติดเสือ้อให้เขาเกิดโรคเซกซ้อนในห้างกาย,ลยหลายๆอย่างถ้าเกิดมาปอดติดเสือ้อ ให้ได้พวกเขาบ่ฮันได้เห็นสมาโลกภายนอกมันเป็นจังไใดน,นะถ้าเกิดวันยังเป็น,นังซีอยู่คนเฮาควอยู่กับธรรมชาติที่อากาศบริสุทธิ์บบแม่นอยู่กับอากาศที่อ่าหิมะแดงแล้วต้องมานั่งโดมทุกเมื่อแล้วก็ต้องมานั่งบอกกับนอดทนเด้อค่อยผ่านไปน้ำกันน,นะเออนะยังงไซคัาเบาวงเนยู่อันนี้พวกมนุษยธรรมทั้งหลายนะส้มเซยเข้าไปนะ ถ้าโบาเสื้อหันลงออกไปแหกตาบ้างเด้อเห็นมนุษย์ท่านทั้งหลายนะเนาะจะได้หูประทางนอกมันเป็นจังไดโบมแม่เอาแต่เห็นเขาปูทางด้านจางเส้นเนตัวเมืองน้อยเดียวคนะ่ะเห็นเขามีไฟแดงหน,นึงมีเซเวนนน่นหะนึ่งนะมีห้างหนึน่งนะความเจริญเหมือนประเด็นอันนั้นบแม่ความเจริญเอนอะน,นะนนนมมนความเจริญ,นะรญที่แท้จริงฮัน ทุกหนทุกม่องทุกป้อนต้องมีถนนลาดยางไปเบิดนะการศึกษาในประเทศต้องดียิงน้อยมันต้องได้มีการเรียนหนังซื้อนะเอาบทเรียนที่มันดีๆเข้ามาสอนพวกเขาเอาการศึกษาดีๆเข้ามาสอนพวกเขาประเทศที่จเจริญเขาจะเน้นเรื่องการศึกษาและพัฒนาถนนหนทางเพราะนั่นคือหน้าตาของประเทศ ถ้าเกิดว่าประเทศนาะมันมีความสะดวกสบายถาโนนหนทางเปนปูราดอย่างไปเบิดนะ่ะนั่นเขาจึงเอิ้มรับประเทศพัฒนาไอที่ประเทศยังคิดฟุ่นแด่ง,ง่ายๆอยู่นี่เขาเอิ้นว่ายังร้อยพัฒนาอยู่เด้อนะบุหันไม่เปลี่ยนแปลงนะ